อย่าที่อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
ให้น้องนั่งด้วยลูกมาลิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ น้องเลยไปแย่งของเขาเนี่ยฮะ
<laughs> ชอบชอบนั่งรถอันนี้
เออใช่ครับผม
วันนั้นนะขับไปอุ้ยไฟไวมากเลยค่ะ
คือไม่ใช่อะไรหรอกคือเด็กๆนะพอเขาเห็นคนอื่นเล่นนะเขาอยากจะเล่นตาม
จ้า ใช่ ใช่ค่ะเขาอยากเล่นตาม
อืม
มาลีไม่ค่อยเล่นสงกรานต์
Did you have something you wanted to tell
Oh, um, it's not really a big deal. It's basically, um, your daughter called and uh,
Okay,
ไปเล่นข้างนอกกันค่ะตรงนี้มันแคบค่ะ
Jaeger, where's Jaeger? Did he go far already?
เดียว
เปรี้ยว
คืออะไร
Where is he now?
มันเปรี้ยวๆเหรอ
กำลังลองชิมสิ ลองชิม กำลังลองชิม กำลังหวานไหม หวานไหม
หวานค่ะ
Okay.
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยิบให้ค่ะ โอเค
ระวังหัว
ก็ไม่ต้องนอนออกมาเลย
อืมอืมไม่เป็นไรค่ะ
เมียเมียมาไปหกหมดแล้วแต่ไม่เลย
ไม่เป็นไรค่ะเอาเอาไปทิ้ง
แต่ไม่เลยเอา
Not one hundred percent sure, but according to the story that they called, um, uh, yes,
Boom ass.
so probably, probably like some sort of they they work and then she's like, oh.
That was
ไม้อันนี้คนเรือนี่อันนั้นคนเรือบนเทล อะไรปืนนะ ไม่ ไม่นะ
ไม่เป็นไรลูกแบ่งกันแหละแบ่งกันนั่ง
ไม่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 
มาลินแบ่งแบ่งเพื่อนนั่งด้วยลูก
ไม่ป่าไม่ป่าไม่ป่า
มาลินจ๋า ระวังระวังเร็วน้องมา
ป่าไม่ใครอยากเล่นบ้านแอร์
นั่งซ้อนกันไงเมียเราเรามาลินนั่งข้างหลัง
ไม่
มาลินไม่เล่นเหรอลูก
ไม่ มา
อะไรขยะ
ใครจะนะเมียเมีย โน่เมียใครอยากใครอยากนะคนละแม่จี้ sorry sorry พี่ขอโทษขอโทษ อันนี้อยู่ไหน ไม่มีใครฟังคนอื่นบ้างแม็กซี่ต้องเกียว น้องเกียวบ้างเถอะน้องเกียว แอปเปิลแมนนะคะเนี่ยหนึ่ง สอง
เหรอขี้หมา
Uh uh, Jaeger, uh uh.
เครื่องมันอาจจะไม่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเออเครื่องของมันเอง
ใช่ค่ะใช่
อืม อืม